ชอก็ว่าทำไมตรงนี้โล่งๆเขาตัดต้นไม้ตรงนี้ทิ้งนะคะ ปกติแล้วมันจะเป็นพุ่มใหญ่ๆออกมาเลย พอมองลงมาแล้ว เอ้ยทำไมตรงนี้โล่งๆว้ามันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอ๋อ เขาตัดต้นไม้ตรงนี้ทิ้งนี่เอง ตอนนี้ที่สวีเดนแทบจะไม่มีแดดให้เห็นแล้วนะคะ ถ้ามีแดดก็นับเป็นนาทีได้นะ <laughs> แดดออกมาประมาณสิบนาทีหรือห้านาทีแดดก็ bye bye เข้ากลีบเมฆต่อ จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันแต่ว่าไม่ตกเยอะอุ้ยลมแรง แต่ก็ไม่ตกเยอะ ตกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ ตกมาห้านาทีก็หาย ตกมาสิบนาทีก็หาย ต้นไม้ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ จะเห็นแต่กิ่ง จะไม่เห็นใบแล้วนะทุกคน <laughs> ก็ใบก็อย่างว่าค่ะร่วงตามพื้นไปหมดแล้วแบบนี้ จริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยเขาขายดีมากเลยนะทุกคน ไอ้ปั๊มปปั๊มปตท <laughs> จะบอกปั๊มปตท ปั๊มไอ้เติมน้ำมันตรงเนี้ยค่ะ แล้วอยู่ๆเขาก็ปิดตัวลงเฉยอ่ะ เออ เพิ่งปิดได้ไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะทุกคน ตอนแรกคิดว่าเขาปิดปรับปรุง แต่แฟนบอกว่าไอ้เขาเจ๊งกิจการไปแล้วนะเธอ กิจการเขาไม่ดีบอกอ้าวเห็นเขาขายดีอยู่ด้วยล่ะเธอ สรุปแล้วก็อย่างที่เห็นค่ะ ร้างไปแล้ว สวัสดีค่ะ หนาว แต่ฉันก็ยังออก อยู่บ้านไม่ได้ ติดบ้านไม่ได้ บรรยากาศหนาวมาก เย็นมากค่ะ แต่ก็เอาถุงมือมาด้วยนะ แต่ไม่ได้ใส่ เพราะว่าเวลากดคลิป กดโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากถอดเข้าถอดออก หนาวจ้า อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็อยู่บ้านเฉยๆ เหงา ทานข้าวอิ่มด้วย ก็เลยออกมาเดินเล่นจักหน่อย ว่าจะไม่เดินเล่นเฉยๆ ก็ต้องไปหาเรื่องเสียตังค์ค่ะ ว่าจะไปร้านมือสอง ไม่รู้ว่าเขายังเปิดอยู่หรือเปล่า เพราะว่าอารมณ์เราแบบอยากเดินตอนไหนคือไปตอนนั้นอะเนาะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะไปดูร้านมือสองนะคะ ว่าเขาจะเปิดให้เราอยู่หรือเปล่า หรือว่าปิดตัวไปแล้ว
อย่าพึ่งนะ อ้าว ไม่ทันละ ไม่เป็นไร เรารอก่อนแป๊บหนึ่ง จังหวะมาพอดีเลย
นั่น ร้านมือสองของเราเดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนนะคะ เพราะว่าโทษสายตาไม่ดี เออปิดแล้ว วันเอ่อเขามีเวลานะคะ Tisdag วันอังคาร เปิดเที่ยงจนถึงห้าโมงเย็น Onsdag คือเที่ยงห้าโมงเย็น Torsdag วันพฤหัส เที่ยงจนถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ ฟรีไอ lördag ก็คือวันเสาร์เปิด สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสามจ้า ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา ปิดแล้ว <laughs> อยากรู้ว่าตรงไหนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ ปิดแล้วจ้า บ่ายสาม <laughs> เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปดูของ second hand แต่ว่ามันมีอีกร้านนึงนะคะ ร้านนี้ชอบเข้าละ เป็นร้านประจำเลยเนาะ เข้าไปทีนึงก็หมดประมาณสามหรือห้าโครน บางทีก็สิบโครนนะคะ นาฬิกาบ่ายสามให้เห็นจ้ะ คุณไม่มีสิทธิ์เข้าร้านเขา <laughs> ปิดแล้วทุกคน โอ้โหลมดัน ลมดันตัว นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านอีกร้านหนึ่งคือร้าน second hand ร้านเสื้อผ้ามือสองของมือสอง ก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ชอบจะเข้าประจำอะ เรารู้แหละว่าข้างในมันเป็นอะไร มันมีอะไรบ้าง นี่นะคะ ก็จะเป็นร้านแบบนี้ แต่เขาก็ปิดแล้วล่ะทุกคน ดูไฟข้างในมืดเลยอะแสดงว่าปิดแล้วอะค่ะ อดซื้อ ไม่ได้ซื้อ ไหนๆก็มาแล้วก็หาซื้อของอย่างอื่นแล้วกัน ซื้อพวกผลมงผลไม้ไปแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาละ มาเดิน ได้ออกมาเดินแล้วก็ถือว่าดีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปากเริ่มแข็งแล้ว หน้าเริ่มชาแล้ว ต้องรีบเข้า ต้องหาร้านเข้าไปข้างในก่อน หลบอ่ากระแสลม <laughs> โอเคทุกคน